เดี๋ยวเราจะต้องไปคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกเลยนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่ทั่วโลกจับตาการเข้ามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่ สอง ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับท่านเป็นนักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับท่านจะมาวิเคราะห์ในหลายประเด็นเลยนะครับสวัสดีครับดรแดนครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณนิกและคุณใหม่ครับ
ครับผม
ครับ อาจารย์ครับทำไมทั่วโลกต้องจับตาการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ โดยเฉพาะครั้งนี้ของโดนัลด์ทรัมป์
เพราะว่าอเมริกาเป็นชาติมหาอำนาจที่สำคัญที่สุดเบอร์หนึ่งมายาวนานนะครับร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมหาอำนาจเบอร์หนึ่งคือสหรัฐ
ครับ
แล้วก็เข้มที่สุดคือยุคเคนเนดีมาถึงวันนี้ก็เป็นประเทศสำคัญที่สุดในโลกในเชิงกำหนดโลกได้ และก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ดังนั้นอเมริกาขยับอะไรโลกก็จะกระเทือน และอเมริกาก็เป็นประเทศที่สามารถมีชัยชนะในสงครามโลกสองครั้งที่ผ่านมา ดังนั้นกำหนดบริบทของโลกมายาวนาน องค์กรระหว่างประเทศระดับโลกสารพัดก็เป็นองค์กรซึ่งสหรัฐเป็นคนอยู่ที่สนับสนุนค้ำจุนให้อยู่เบื้องหลัง ตั้งแต่ World Bank ไอเอ็ม
ครับ
เอฟ ซึ่งก็ผ่องถ่ายอำนาจไปให้ทางยุโรปช่วยนะครับ หน่วยงานสารพัดในโลกเนี่ยสหรัฐเป็นศูนย์ศูนย์การนำตลอดมา
ครับ
และสหรัฐเองก็ยังทวีบทบาทความสำคัญในเรื่องของสภาพการเงินโลก เช่นเงินดอลลาร์สหรัฐก็เป็นเงินสกุลโลกที่สำคัญที่สุด แม้ตะกร้าเงินวันนี้จะมีสกุลอื่นมาเติมบ้างแต่สหรัฐก็ยังเป็นสกุลเงินสำคัญของโลก
ครับ
และเป็น reserve currency ของโลกที่สำคัญ และที่ผ่านมาในยุคน้ำมันตลอดมาเนี่ยเวลาจะซื้อขายน้ำมันก็ต้องเป็น
อืม
petrodollar
ครับ
ดังนั้นสหรัฐสำคัญยิ่ง อันนี้พูดถึงสหรัฐมีบทบาทมากตลอดมาและเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่ง ซึ่งเบอร์สองเพิ่งกระเถิบเข้ามาใกล้ไม่นานนี้เองคือจีน
ครับ
ยังไม่ยังไม่สามารถจะต่อกรกับอเมริกาในแทบทุกระนาบได้ ดังนั้นอเมริกาจึงสำคัญ ทีนี้โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์มาด้วยวาระที่แตกต่างกับประธานาธิบดีในอดีตในยาวนานนะครับ
ครับ
ครับ
แนวคิดหลักๆของทรัมป์ก็คือ nativism คือการที่เอาอเมริกาเนี่ยเป็นเป็นเป็นสำคัญ
อืมครับ
นะครับจนเขาเรียกสโลแกนในสมัยแรกที่เขาเป็นประธานาธิบดีเมื่อช่วงแรกก่อนจะไบก่อนไบเดนเนี่ยนะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่า America first
ครับ
คืออเมริกามาก่อนคนอื่นคล้ายๆไม่ค่อยไม่ค่อยให้น้ำหนักมากนัก สมัยก่อนโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยจะเป็นยุคว่า Washington Consensus
ครับ
คือการฉันทานุมัติวอชิงตันคือเป็นผู้กำหนดโลกาภิวัตน์โลกในสมัยใหม่ แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งในโลกนั้นก็กำหนดไปด้วยฉันทานุมัติวอชิงตันที่สหรัฐเป็นคนวาง แล้วโลกก็โลกาภิวัตน์ไปนะครับ โดยอเมริกานั้นเล่นบทเป็นผู้นำโลกในเชิงตลาดเสรี ในเชิงการเชื่อมโยงโลก ในเชิงการเป็นตำรวจโลก ในเชิงการเป็นผู้ที่เข้าไปจัดแจงระเบียบโลก
ครับ
ต่างๆมากมาย ฉะนั้นพอโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ
ครับ
เปลี่ยนคือเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นลักษณะว่าต่อไปนี้อเมริกา first แล้วก็เว้นไปไบเดนมา
ครับ
แล้วก็มาตอนนี้กลับมาใหม่ก็ make America great again แปลว่าทำให้อเมริกายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง
ครับ
อเมริกาต้องเป็นเอกเป็นหนึ่ง ต้องมาก่อนทุกสิ่งท่านนโยบายโดนัลด์ทรัมป์จึงเป็นลักษณะที่เกิดการกระชากเปลี่ยน disruption เวทีโลกครั้งใหญ่
ครับ
และกระชากเปลี่ยนแนวทางอเมริกาครั้งยิ่งใหญ่ เป็นเหตุทำให้โลกเฝ้าระวังเนื่องจากทรัมป์เป็นคนที่ทำอะไรที่แปลกไปจากเดิม และจะมีผลกระแทกโลกครั้งใหญ่ในครั้งนี้แน่
อืม ครับ
เมื่อขึ้นมาเป็นสมัยสอง
อืม
ซึ่งเขาก็ประกาศแล้วว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรบ้าง อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนหวาดหวั่น
ครับ
จับตามองไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรใกล้ชิด และผู้ที่เป็นศัตรูหรือผู้ที่ไม่ชอบอเมริกาก็ต่างก็ต้องระวังเพราะอเมริกาขยับโลกก็สะเทือนเหมือนปลาวาฬตัวใหญ่อยู่ในบ่อบ่อว่ายน้ำเล็กนะฮะ
อืม ครับ
ฉะนั้นมันก็กระเทือนไปหมดนะครับ
ครับที่
นี่คือสภาพที่ทำให้ทุกคนกังวลโดนัลด์ทรัมป์ถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาแบบสภาพปกติมันก็จะไม่เท่าไหร่
อืม ครับ
แต่ผมว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมาในลักษณะแปลกใหม่ที่ผมเรียกว่าโดนทรัมป์ซินโดรม
ครับ
นะครับ มันก็เลยเป็นสภาพที่แปลกแบบปกติที่ไม่เห็นมานานแล้วครับของประธานาธิบดีอเมริกัน
ครับ
แล้วก็มีลัทธิความคิดตัวเองที่ผมอยากเรียกว่า Trumpism
อืมครับ
ครับ
ก็คือลัทธิทรัมป์ยังมีวิธีคิดที่แตกต่างกับไบเดนนะครับ อย่างแล้วก็ประธานาธิบดีคนอื่นๆตลอดมาอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ซึ่งเชื้อความคิดที่มีมาบ้างโดยแพทบูเคเนนซึ่งเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีในยุคหลายปีมาแล้วเนี่ยมันเป็นเชื้อที่มามาคลอดแบบเต็มๆในยุคโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
ที่พยายามทำให้อเมริกาเป็นศูนย์กลางแห่งความเอาใจใส่ด้วยตัวเองจะได้ประโยชน์
ครับ
และจะไม่ยอมให้ลดลาวาศอกถ้าอเมริกาไม่เป็นศูนย์กลางและไม่ยิ่งใหญ่แบบที่จะสามารถกำหนดทิศทางได้แบบสมบูรณ์อเมริกา
ครับ อืม ครับ
ครับ
ก็ต้องการจะแก้ปัญหาสภาพตัวเองหลาย ๆ เรื่องที่อ่อนแอในสายตาทรัมป์มานานแต่นี้จะกลับมาเป็นใหญ่ครับ
อาจารย์ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ฮะ ทรัมป์เนี่ยเขาหาเสียงเขาบอกอเมริกันเสื่อมถอย เขาจะแก้เรื่องเสื่อมถอย เขาจะให้กลับมายิ่งใหญ่ ในสายตาอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ย อเมริกามันเสื่อมถอยยังไงฮะ
อเมริกาความจริงเสื่อมถอยในสายตาทรัมป์กับสายตาจริงนี่อย่างนะฮะสายตาทรัมป์มองว่าอเมริกาเริ่มเสียศักดิ์ศรีบนเวทีโลก
ครับ
สมัยก่อนไม่มีคู่ท้าชิงอเมริกากำหนดทิศทางโลกแบบ hegemony คือเป็นนำเดี่ยวพอหลังจากยุคโดยเฉพาะยิ่งยุคโซเวียตล่มสลายโซเวียตล่มสลายหนึ่งเก้าแปดเก้าเนี่ยนะครับอเมริกานำเดี่ยวแบบที่ไม่มีคู่ท้าชิงไม่มีใครกล้าหือกล้ากล้าอือกล้าอาเลย
อืม
ฉะนั้นอเมริกาก็มีพลังมากในโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลอดมาแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งยุคหลัง Washington Consensus แต่สิ่งที่วันนี้เกิดขึ้นคือมีจีนมามาท้าชิง
ครับ
แล้ววันนี้อเมริกาเสียงไม่ไม่ดังเท่าเมื่อก่อนเพราะว่าเริ่มมีมีคนประกบคู่เริ่มมีคู่แข่งเริ่มมีความรู้สึกที่คนนั้นอยากที่จะมีโอกาสมีสิทธิ์มีเสียงในการกำหนดเวทีโลกบ้าง
ครับ
ฉะนั้นอเมริกาในวันนี้จึงเป็นอเมริกาที่จะในสายตาทรัมป์อยากจะดึงให้คนทั้งโลกเนี่ยกลับมายอมรับความยิ่งใหญ่ของอเมริกาแบบไม่ใช่โดยเต็มใจนะฮะแบบบังคับใจเลยคือ
อืม ครับ
เพราะเช่นนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ที่เขาได้คุมทั้งสภาล่างสภาสูงแล้วก็คะแนนเขาก็ได้มาสูงด้วย
อยากให้ทุก ครับก็ ทั้งคอนเกรสสภาล่างและเซเนตสภาบนเนี่ยก็บังเอิญในภายใต้การการมีอิทธิพลอันชัดเจนของแนวทางเขาเนี่ยเขาก็ดันให้มีคะแนนเยอะสุดซึ่งเป็นครั้งแรกทีนะครับที่สองสภา กับตัวประธานาธิบดีอยู่รัฐอยู่พรรคเดียวกันซึ่งนานๆจะมีทีไม่บ่อย ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ทรัมป์ก็ดูมีอำนาจเยอะแล้วก็คิดว่าครั้งนี้ก็คงจะทำอะไรได้มากในทิศทางที่ตัวเองกำลังนำและเขาก็กลายเป็นคนที่ชี้ทิศทางพรรครีพับลิกันของเขา
ครับ
แบบชัดเจนมากคือใครๆก็ต้องพึ่งบารมีเขาในการจะชนะเลือกตั้งเป็นสสเป็นสวนะครับและถ้าเบื่อไม่ยอมซ้ำทรัมป์ก็อาจจะไม่หนุนไม่หนุนก็อาจมีโอกาสแพ้เยอะฉะนั้นมันก็เกิดการเกิดการจัดระเบียบใหม่ภายในพรรคโดยธรรมชาติว่าคนที่ฝ่ายที่ไม่เอาทรัมป์เท่าไหร่ก็จะถูก
อืม ครับ
sideline ออกไปข้างๆทรัมป์ก็กลายเป็นศูนย์กลางของพรรคที่สามารถกำหนดทิศทางของพรรครีพับลิกันได้ค่อนข้างมากครับ
อืม ครับ ครับ อาจารย์ครับ ถ้าไปดูจากนโยบายที่ทรัมป์เนี่ยมีการพูดเอาไว้ก่อนที่จะรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ อาจารย์ดูแล้วนโยบายไหนดูแล้วน่าจะเป็นห่วงมากที่สุด แล้วก็จะส่งกับผลกระทบกับชาวโลกมากที่สุดนะฮะ
นโยบายทางเศรษฐกิจครับเพราะอเมริกาอยู่ในสภาพที่มี
ครับ
recession ที่เศรษฐกิจอ่อนถดถอย มี inflation ซึ่งเพิ่งเพิ่งทำให้เชื่อง ได้เล็กน้อยแล้วก็ดูเชื่องขึ้นจนสบายใจขึ้นนิดหน่อยอเมริกาอยู่ในสภาพลำบากแล้วก็สูญเสียโอกาสไปเยอะก็อยากจะดึงให้การลงทุนจากต่างประเทศลงทุนในของอเมริกันเองกับประเทศตัวเองต่างชาติมาลงทุนในอเมริกา มีการค้าที่ที่ทรัมป์พยายามจะบอกกับทุกคนว่าไทยได้เปรียบดุลการค้าอเมริกาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้อเมริกาได้โอกาสที่จะสมดุลกันกันบ้างคือต้องเจ้ากันจะต้องช่วยอเมริกาให้มีโอกาสขายของไม่งั้นอเมริกาจะไม่ยอม
อืม ครับ
วิธีของทรัมป์ก็ง่ายๆเลยครับตั้งกำแพงภาษีเพื่อทำให้คนอื่นเอาสินค้าขายอเมริกาไม่ได้เนื่องจากอเมริกาเป็นประเทศใหญ่ที่สุดมีตลาดทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดดังนั้นถ้าอเมริกากันประเทศไหนประเทศนั้นก็ลำบาก ดังนั้นก็จำเป็นต้องศิโรราบต้องอุ่นอ่อนผ่อนตามต้องยอมที่จะพูดจาดีๆกับทรัมป์จะต้องหาข้อแลกเปลี่ยน
อืม ครับ
บางอย่างที่ทรัมป์พอใจก็มีการประกาศมาชัดเลยไหมครับว่าจะสกัดจีนครั้งยิ่งใหญ่เลยจะตั้งกำแพงภาษีขึ้นสูงมากกับจีนเป็นหลักและประเทศไหนที่เป็นพวกจีนก็จะโดนไปในหางเลขไปด้วย
ครับ อืม
และประเทศอื่นๆที่ได้เปรียบดุลการค้ากับอเมริกาก็จะต้องหาข้อแลกเปลี่ยนมาเสนอให้ทรัมป์พอใจไม่งั้นก็จะโดนการการกระแทกครั้งใหญ่เหมือนกันฉะนั้นอเมริกาจึงกำลังใช้นโยบายเศรษฐกิจในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นพ้นจากการจมน้ำทางเศรษฐกิจ
ครับ
และก็พยายามจะทำให้ฟื้นคืนถ้าเศรษฐกิจใหญ่โตเข้มแข็งโดยที่คนอื่นจะพังก็ช่างมัน
อืมครับ
นะครับแต่ขอให้อเมริกานั้นนะสามารถที่จะกลับมาพังงาดงานกลับมาจ้างงานคนอเมริกันในเขตที่ตัวเองทรัมป์ต้องต่อสู้เพื่อได้คะแนน swing state
ครับ
ก็ยิ่งใจพยายามช่วยทรัมป์ก็จะพยายามบอกให้คนในอเมริกันซึ่งเป็นชนที่อาจจะถูกละเลยในบางกลุ่มโดยเฉพาะยิ่งชนที่ที่ไม่ใช่เป็นชนชั้นสูงมากนักก็จะพยายามที่จะช่วยเอาใจคนพวกนี้ด้วยอยากทำให้เห็นชัดว่าอเมริกานั้นคนอเมริกันได้ประโยชน์เต็มที่เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่แย่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแนวทางที่จะไปกระแทกคนทั้งโลกครับ
อืม ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ประเทศ ก็จะเดือดร้อน
ครับแล้วอย่างนี้ประเทศไทยต้องเตรียมรับมือยังไงฮะอาจารย์มีข้อเสนอแนะไหมฮะ
ครับ
ก็ประเทศไทยต้องคิดในเชิงการยื่นหมูยื่นแมวครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเป็นพวกแบบแลกแลกเปลี่ยนยื่นหมูยื่นแมว
ฮะ
ทรัมป์จะไม่ยอมเลยครับที่จะที่จะให้อะไรฟรีๆอีกแล้ว
ครับ
แล้วก็จะไม่ไม่ไม่นึกถึงไมตรีจิตในยุคอดีตที่จะเป็นประเภทแบบนักธุรกิจแนวคิดแท้ๆขอข้อแลกเปลี่ยนคุณยื่นหมูยื่นแมวมาคุณได้เปรียบเราสมมติประเทศไทยได้เปรียบดุลการค้าอเมริกามาเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นไทยต้องมีข้อเสนอไปเคาะประตูโดนัลด์ทรัมป์และอเมริกาว่าฉันจะขอทำอย่างนี้ช่วยเธอ
อืม
ให้เธอได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอเธอเธออย่าอย่าเล่นฉันหนักนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะออกประมาณต่อข้อต่อรองแบบยื่นหมูยื่นแมวต้องต้องยื่นข้อเสนอที่จูงใจทรัมป์ได้
อืม
ว่ามันมันสมน้ำสมเนื้อกับที่เราได้เปรียบดุลการค้าเขา เขาเราจะช่วยช่วยเขายังไงบ้างทำให้เขาได้ประโยชน์บ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเป็นข้อแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สุดเลย
อืม ครับ
ฮะ
ที่ที่ทรัมป์สนใจมากที่สุดครับ
อืม แต่ถ้าดูภาพรวมแล้วเราก็ไม่ใช่เป้าของเขาในหลาย ๆ เรื่องใช่ไหมครับอาจารย์
เราเป็นเป้าทางหางเลขครับ
ครับ
โดยที่เนื่องจากว่า China plus one จะเกิดขึ้นจริงคือจีนเนี่ยนโยบายทั่วโลกเนี่ยต้องลงทุนในในจีนก็ถูกบีบให้ออกจากจีน
ครับ
ออกจากจีนก็ต้องมาอยู่ในประเทศไหนก็อาเซียนอาเซียนไทยเป็นประเทศหนึ่งที่จะได้ประโยชน์จากการที่คนลงทุนนอกจากเวียดนามอินโดนีเซียแล้วเนี่ยมาเลเซียเนี่ยไทยก็จะได้ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้จีนก็จะมาซุกกิจการในไทยเพื่อจะส่งออกไปอเมริกาผ่านไทย
อืม อืม ครับ
จะได้ไม่โดนกำแพงภาษีอย่างรุนแรงอเมริกาก็ต้องฟาดกลับมาที่ไทยเพราะเขาก็ดูออกว่า
อื มครับ
China plus one เนี่ยไทยแลนด์เป็น plus one ได้โดยสบายฉะนั้นไทยก็จะโดนหางเลขสองไทยเข้าไปจอยบริกนะครับซึ่งก็พวกบริกนี่ก็ดูหมายตาเลยคือเป็นพวกคล้ายๆทำท่าจะโอนอ่อนผ่อนตามกับจีนฉะนั้นก็ก็จะมีโอกาสโดนหางเลขเยอะหน่อยอันนี้ครับก็คือสภาพที่ผมว่าไทยแลนด์น่าจะเป็นจุดที่โดนหางเลขเป็นระลอกที่สอง
ครับ ครับ
ครับ สุดท้ายครับอาจารย์คืนนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูพิธีสาบานตนเนี่ยไฮไลท์เนี่ยที่เราจะไม่ควรพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ
มันก็จะเป็นวิธีการเหมือนทุกครั้งนะครับทรัมป์ดีเนี่ยเขาจะมีพิธีสาบานตนเขาก็จะทำมันเป็นพิธีรีตองเป็นหลักแต่มันคือการที่จะพยายามครั้งนี้แตกต่างบ้างก็คือทรัมป์จะต้องพยายามใช้โอกาสในการเข้ามาครั้งนี้ชูธงความแตกต่างของตัวเองกับอดีตของประธานาธิบดีคนอื่นเขาต้องพยายามพูดอะไรบางอย่างที่ชัดเจนรุนแรง
ครับ
พอที่ทำให้คนเกิดความเชื่อมั่นตั้งแต่วันแรกที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง
อืม ครับ
ทรัมป์จะคงต้องจะพูดให้ขวัญกำลังใจเกิดในประเทศทรัมป์จะต้องทำอะไรอย่างจริงจังผมเดาว่าทรัมป์ก็จะพูดอะไรบางอย่างว่าภายในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้วันสองวันนี้ฉันจะแสดงอาการมีเรื่องต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยที่ฉันจะทำทันที
ครับ
ไม่ใช่รอรอร้อยวันเก้าสิบเก้าวันเนี่ยฉันจะทำทันที
ครับ
อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ผมคิดว่าจะมีการพูดน่าจะมีการพูดอย่างน้อยแย้มพลายบางเรื่องที่ตัวเองนั้นอยากจะแสดงความมั่นอกมั่นใจให้คนไว้ใจและก็เชื่อถือในตัวทรัมป์ครับ
อืม ครับ
ครับ
อ่ะ ได้ครับอาจารย์ครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มาเล่าให้ฟังนะฮะในหลาย
ขอบคุณมากครับ ฮะ
ๆ มุม ที่หลาย ๆ คนก็ไม่ได้รู้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ท่านศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะครับนักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ
อืม
ท่านก็วิเคราะห์ในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ